ตอนนี้ใครจะฟุ้งอะไรก็ฟุ้งได้นะ ในเวลาห้านาทีกว่า มีไหม นั่งเฉยๆอึดอัดแย่ไหม แหมให้ใจไปก็ออกเลยนะ เมื่อกี้นี้ก็สงบกันแซ่บเลยเนี่ย แต่ไม่ใช่ลง เอตอนนี้ คุยเงียบ เมื่อกี้สงบแซ่บแต่ความจริงเป็นธรรมดาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะ อะไร ยังไม่ถึงเวลาทุ่มหนึ่งก็ยังไม่เริ่มกรรมฐานเพราะอะไรไหม เพราะว่าเดี๋ยวใครก็มาไม่ทันเราเคยใช้เวลาทุ่ม ตอนนี้ก็มาใครมีข้อข้องใจอ้าว ปริชาติมีอะไรไหม หนักใจไหมไม่ได้พูดเนี่ย มีข้อข้องใจหน่อยเดียวคือไม่พูดหนักใจ ไอ้ วันนี้ไปรอดไม่รอดหรอไอ้ ศูนย์แปดเนี่ย ตรงนี้ไม่แน่นะ ดีแกฟังมาแบบก็ฉะด่า แต่ก็ผมไม่คิดสิ่งดีไม่กินไม่ต่อว่าถ้าถูกเราพลอยได้ จะไปเล่นนะไม่ได้ใบหวย อ้าวเสียไปหนึ่งนาทีเนี่ย ต่อไปญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ไปก็ขออธิบายเรื่องการเจริญพระกรรมฐาน แต่ก็น่าจะพูดแต่เพียงน้อยๆเพราะพูดมากฟังไม่ไหว ฟังไหวจะจำไม่ได้ ในการปฏิบัติกรรมฐาน ขอเรื่องราวของพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรมาเป็นตัวตั้ง คือการปฏิบัติกรรมฐานนี่ท่านถือว่าเป็นโมกขธรรม คือทำเป็นเครื่องพ้นจากความตาย ที่พระโมคคัลลาและพระสารีบุตรเป็นลูกมหาเศรษฐีทั้งคู่ เวลามีงานมหรสพประจำปียมันตรุษสงกรานต์ ท่านไปพร้อมบริวารคือมีบริวารคนละห้าร้อย ไปดูมหรสพ ถ้าชอบใจบางครั้งมันก็ชอบใจก็ให้รางวัล บางทีที่เรื่องโศกก็แสดงความสลดใจมาครั้งสุดท้ายที่จะเป็นพระอรหันต์ ปีนั้นทั้งสองท่านไปดูพร้อมกันเหมือนกันไปไหนไปด้วยกัน ขณะดูมหรสพทั้งสององค์ต่างคนต่างขรึม ถึงเวลาคนจะหัวเราะก็ไม่หัวเราะ ถึงเวลาคนเศร้าโศกก็ไม่สลดใจ ถึงเวลาที่ควรจะให้รางวัลก็ไม่ให้ต่างคนต่างขรึม พอมหรสพเลิกแล้วท่านโมคคัลลาจึงถามพระสารีบุตร ว่าเพื่อนทำไมยังขรึมไปวันนี้พระสารีบุตรก็ถามว่าก็เพื่อนกันเหมือนกันต่างคนต่างขรึม ก็ต่างคนต่างพูดถึงความรู้สึก ทั้งสององค์มีความรู้สึกเหมือนกัน ว่าคนที่แสดงมหรสพก็ดี คนที่ดูมหรสพก็ดีทั้งหมดนี่ไม่ถึงร้อยปีต่างคนต่างตาย การที่มีการรื่นเริงมหรสพก็ไม่ควรมีกับเรา เราเองไม่ถึงร้อยปีก็ตาย แต่ต่างคนก็ต่างคิด ว่าการเกิดมาแล้วทำเป็นเครื่องความตายทำบุคคลให้ตายย่อมมีอยู่ชั้นใด ในโลกนี้ย่อมมีของคู่กันมีมืดก็มีสว่าง ฉะนั้นเมื่อทำที่ทำบุคคลตายมีได้ทำที่ทำบุคคลไม่ตายต้องมีเหมือนกันที่เรียกว่าโมกขธรรมคือทำเป็นเครื่องพ้นจากความตาย ในเมื่อคุยกันแล้วต่างคนต่างตกลงว่าถ้าอย่างนั้นเราไม่กลับบ้านกันดีกว่าไปหาโมกขธรรมกัน นี่ทุกทั้งสองฝ่ายจึงแบ่งบริษัทบริวารเนี่ยคนละครึ่งคือสองร้อยห้าสิบ ให้นำม้ากับรถกลับบ้าน อีกคนละสองร้อยห้าสิบนำไปสำนักสัญชัยปริพาชก พอไปถึงสำนักสัญชัยปริพาชกก็บอกว่าต้องการโมกขธรรมคือทำให้เครื่องพ้นจากความตาย ท่านสัญชัยปริพาชกก็แนะนำข้อปฏิบัติ ท่านปฏิบัติไม่กี่วันก็จบหลักสูตรของสัญชัยปริพาชก เพราะทั้งสองท่านนี่มีบารมีเต็มทั้งคู่ เมื่อจบหลักสูตรสัญชัยพอจบแล้วท่านก็มาพิจารณา ว่าธรรมะที่เราศึกษาจากสัญชัยปริพาชกไม่ได้ทำเป็นเครื่องพ้นจากความตาย ทำเป็นเครื่องพ้นจากความตายต้องไม่ใช่อย่างนี้ทั้งสองคนจะปรึกษากัน ว่าทุกทั้งสองคนถ้าใครพ้นโมกพบโมกขธรรมอะไรให้บอกกัน วันหนึ่งท่านพระสารีบุตรออกจากสำนัก จะเข้าไปในเมือง ก็ไปพบว่าสัจฉิ เข้ามาบิณฑบาต ทางสังเกตกิริยาของอัสสชิเป็นอรหันต์รุ่นแรก ในเรื่องหนึ่งในปัญญาคี เห็นจริยานุ่มนวลมีการสำรวมดีน่าเคารพ ก็อยากจะถามว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของใคร แต่เกรงใจเพราะว่าท่านกำลังเข้าไปบิณฑบาตจึงดักทางอยู่ เมื่อท่านอัสสชิออกมาแล้วจึงเข้าไปกราบแล้วก็ถามว่าท่านเป็นสาวกของใคร ชอบทำกันใครเป็นคนสอนท่านท่านชอบทำของใจใจของใคร กรวมความว่าอยากจะทราบว่าความรู้คือในการปฏิบัติมาจากใคร พระอัสสชิท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านมองดูท่านก็ทราบว่าคนนี้มีปัญญามาก เราไม่ควรจะพูดมาก ต้องพูดแต่น้อยใช่ไหม แต่บอกว่าเราเป็นสาวกของพระสมณโคดม พระพุทธเจ้าสอนเราเราเป็นลูกศิษย์ของท่าน พระสารีบุตรก็ถามว่าสมเด็จพระบรมศาสดาสอนว่ายังไง ท่านก็บอกว่าฉันเป็นคนใหม่ในศาสนานี้ไม่สามารถพูดกว้างขวางได้ จะกล่าวได้แต่เพียงโดยย่อ ธรรมสารีบุตรก็บอกว่าผมต้องการย่อไม่ต้องการอธิบายกว้างขวางเพราะเป็นคนมีปัญญานะ พระอัสสชิยังกล่าวอริยสัจย่อเยธัมมาเหตุปัปปวาเตสังเหตุงตถาคโต โยนิโรโทจาเอวังวาทีมหาสมโณฟังเท่านี้เป็นโสดาบันผู้นี้เป็นหรือยัง เป็นอย่าง ท่านกล่าวธรรมโดยย่อแปลว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระพุทธเจ้ากล่าวเหตุของธรรมนั้นและความดับของธรรมนั้นสมเด็จพระมหาสมณะตรัสอย่างนี้ เมื่อพระสารีบุตรฟังจบก็เป็นพระโสดาบันทันที ที่ถามว่าเวลานี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพักที่ไหน พระอัสสชิก็บอกว่าอยู่ที่พระเวฬุวัน ท่านก็บอกว่าอัสสชิท่านอัสสชิไปก่อนผมยังมีเพื่อนอีกคนหนึ่งจะตามไปทีหลัง ต่อมาเมื่อเข้ามาสำนัก จิตใจมันสดชื่นหน้าตาก็แช่มชื่นไปด้วย ท่านพระโมคคัลลาเห็นว่าพระสารีบุตรหน้าตาแช่มชื่นยังคิดว่าวันนี้คงได้โมกขธรรมแล้ว จึงถามพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็เล่าให้ฟัง แล้วกล่าวธรรมะโดยย่อว่าเยธัมมาเหตุปัปปวาเตสังเหตุงตถาคโต โยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโณ ท่านพระโมคคัลลาฟังจบก็เป็นพระโสดาบันเหมือนกัน บารมีเต็มนะ ขอเล่าโดยย่อหลังจากนั้นไปหาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเอางี้กันลัดไปเลยนะ ก็พาบริวารไปคนละสองร้อยห้าสิบรวมเป็นสาห้าร้อย ไปถึงพระพุทธเจ้าเทศจบ บริวารสองร้อยห้าสิบเป็นพระโสดาบันหมด อีกสองร้อยห้าสิบไม่ได้อะไรกลับมาหาสัญชัยปริพาชก ท่านโมคคัลลาต้องปฏิบัติอีกเจ็ดวันจึงเป็นพระอรหันต์ ท่านพระสารีบุตรต้องอีกสิบห้าวันจึงเป็นพระอรหันต์ ทั้งนี้เพราะว่าเป็นคนที่มีปัญญามาก นำเรื่องราวนี้มาพูดกับบรรดาในพุทธบริษัทเพราะว่าการเจริญกรรมฐาน จริงๆแล้วเรามุ่งโมกขธรรมคือทำเป็นเครื่องพ้นจากความตาย นั่นคือนิพพาน ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อนที่จะภาวนาให้พิจารณาว่าตามความเป็นจริง ว่าการเกิดมานี้มาเต็มไปด้วยความทุกข์ ในมนุษย์โลกนี่ทุกข์มาก แต่ก็ยังทุกข์น้อยกว่าในอบายภูมิ ถ้าเกิดเป็นสัตว์นรกทุกข์ไม่มีสาง เป็นเปรตก็ทุกข์หาที่สุดไม่ได้ <coughs> เป็นอสุรกายก็มีทุกข์เพราะความหิว เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ทุกข์เพราะมีความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวัง มาเป็นคนก็ไม่พ้นจากความทุกข์อีก ก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าเราควรจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปหรือไม่ ถ้าใช้ปัญญาด้วยความจริงใจก็ไม่ต้องใช้ปัญญามากก็แค่สังเกต ว่าคนทุกคนในโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ นอกจากทุกข์ก็มีความแก่ทุกวัน และความป่วยไข้ไม่สบายก็มีเป็นปกติ ในที่สุดทุกคนก็ตายเหมือนกันหมด ในเมื่อตายแล้วทรัพย์สินทั้งหลายที่เรามีอยู่ไม่สามารถจะกลับมาใช้ได้ ตกเป็นสมบัติของบุคคลอื่นถ้าเราเกิดมาใหม่ทรัพย์สินทั้งหลายนั้นยังมีอยู่ก็เราก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน กรองความว่าการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่เหมาะสำหรับเรา ในฐานะที่เราพบพระพุทธศาสนา และก็มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราไม่เกิดเป็นมนุษย์จะเกิดเป็นอะไรดีเป็นเทวดาหรือพรหม ความจริงเทวดาก็ดีพรหมก็ดีมีความสุขไม่มีความทุกข์ แต่ว่าความสุขของเทวดาและพรหมอยู่นั่นมาตลอดกาล เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องเกิดใหม่ เกิดเป็นมนุษย์ก็ยังดีส่วนใหญ่พุ่งเหลานรกไป กว่าจะมาถึงมนุษย์ได้ก็ใช้เวลาหลายกัปก็มีความทุกข์ ฉะนั้นบรรดาแต่พุทธบริษัทก็ควรจะตัดสินใจว่าถ้าตายคราวนี้แล้วเรื่องตายนี่ถือเป็นของธรรมดา ไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงได้ ถ้าตายคราวนี้ขึ้นอยู่กับการเกิดในโลกมนุษย์ต้องมีร่างกายอย่างนี้ไม่มีสำหรับเราอีก และการเกิดเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีไม่มีสำหรับเราเราต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน หลังจากนั้นพยายามให้ทานจัดเป็นทานบารมี <coughs> ตามสมควร พยายามรักษาศีลให้ดีที่สุด ใหม่ๆก็เผลอบ้างเป็นของธรรมดา ถ้าศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องสมาธิก็เกิด เพราะสมาธิเกิดได้เพราะอาศัยศีล ถ้าจิตเป็นสมาธิก็มีอารมณ์เยือกเย็นจากนิวรณ์ ในเมื่ออารมณ์เยือกเย็นจากนิวรณ์ปัญญาก็เกิดปัญญาตัวตัดกิเลส หลังจากนั้นปัญญาก็ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร <coughs> นี่ว่ากันถึงแนวทางนะ ตอนนี้ไปบรรดาแต่พุทธบริษัทตั้งใจจะปฏิบัติกรรมฐาน ท่านที่เก่าก็ดีใหม่ก็ดี ที่พระเจ้าบอกว่าการเจริญสมาธิก็ดีวิปัสสนาญาณก็ตามความจริงทั้งสองอย่างนี้คู่กันแยกกันไม่ได้ศีลสมาธิปัญญานี้แยกกันไม่ได้ ถ้าตัดขาดอย่างใดหนึ่งไร้ผลทั้งสองอย่าง ต้องมีการควบกัน ที่เราจะทรงความดีจากฌานสมาบัติสมาธิวิปัสสนาญาณ อันดับแรกพระเจ้าทรงตรัสไว้ในธรรมติกาสูตร ว่าจงทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ หลังจากนั้นก็พยายามระงับนิวรณ์เฉพาะเวลาปฏิบัติ ให้ระงับนิวรณ์ห้าประการคือไม่สนใจกับนิวรณ์เฉพาะเวลาเจริญสมาธิวิปัสสนาญาณ พอเลิกแล้วนิวรณ์ก็กวนใจเป็นของธรรมดา พยายามกำหนดตัดสินใจการระงับนิวรณ์ก็ใช้วิธีอย่างเดียวกันรู้ลมหายใจเข้าใจออกและคำภาวนา ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดี รู้คำภาวนาอยู่ก็ดีจิตไม่ยุ่งกับอย่างอื่นอย่างนี้อย่างนั้นถือว่านิวรณ์ระงับจากใจ จิตก็เริ่มเป็นสมาธิ หลังจากนั้นพระเจ้าให้แผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งหมด คือใช้พรหมวิหารสี่เราจะมีความรักคนสัตว์ทั้งโลก เราจะสงสารปรารถนาเกื้อกูลคนสัตว์ทั้งโลก เราจะมีมุทิตาจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใคร ใครยินดีพลอยได้ดีด้วยยินดีด้วย เราจะมีอุเบกขาวางเฉยใครเพลี่ยงพล้ำและไม่ซ้ำเติมทำจิตให้เป็นสุข ถ้าทำใจได้อย่างนี้หนึ่งมีศีลบริสุทธิ์ สองระงับนิวรณ์ชั่วคราว สามทรงพรหมวิหารสี่ที่พูดมาเมื่อกี้เป็นวิหารสี่ ถ้าจิตทรงได้อย่างนี้จิตก็เป็นสมาธิเป็นฌานทันที เมื่อจิตเป็นเป็นฌานแล้วปัญญาก็เกิด จิตทรงสมาธิมีอารมณ์เรียบเมื่อเรียบแล้วจากนั้นจิตลดมาถึงอุปจารสมาธิปัญญาก็เกิด ปัญญาจึงพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงในขณะนั้นว่าการเกิดเต็มด้วยความทุกข์คนทุกคนไม่มีใครมีความสุข แล้วก็เกิดแล้วก็แก่ ทุกข์จากความแก่ทุกข์จากความครองชีพ ทุกข์จากการหาทรัพย์สิน ทุกข์จากการใช้ทรัพย์สินก็มีทุกอย่าง ทุกข์จากการป่วยไข้ไม่สบายทุกข์จากความแก่ทุกข์จากความตายจะเข้ามาถึงมันเป็นทุกข์ทั้งหมด แล้วก็ร่างกายเป็นของไม่เที่ยง ไม่มีการทรงตัวในสุขเป็นอนัตตาคือพังคือตาย เมื่อตัดสินใจอย่างนี้แล้วกำหนดจิตใจว่าเราไม่ต้องการเกิดแบบนี้ต่อไป มนุษย์โลกก็เต็มด้วยความทุกข์ไม่มีการทรงตัวเราเกิดไว้ตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้ ไม่เคยมีความสุขจริง ขึ้นที่ว่าสุขที่เราคิดเราหลอกตัวเองเข้าใจว่าสุขแต่ความจริงมันเป็นทุกข์ ก็ตั้งใจคิดว่าเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ ให้ทานเรื่องการตัดโลภะความโลภตามกำลังที่พึงจะให้ได้ รักษาศีล เพื่อเป็นการทรงเพื่อเมตตากรุณาทั้งสองด้วยการเป็นการระงับค่อยๆระงับความโกรธ ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงว่าโลกเป็นทุกข์การเกิดเป็นทุกข์ ร่างกายเป็นอนิจจังโลกนี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงและเป็นอนัตตาในสุดเราไม่ต้องการอีกมันอีก อย่างนี้เป็นตัวตัดวิปัสสนาญาณตัวปลาย ถ้าบรรดาในพุทธบริษัททั้งหลายทำจิตสมาธิปัญญาตัวนี้จะเกิดเขาพูดโดยย่อมันจะเกิดเอง และปัญญาตัวตัดกิเลสโดยตรงตอนนี้ไปขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทสำหรับผู้ใหม่ ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ ถ้าไม่เคยภาวนามาเลยนะ ท่านผู้ใดเคยภาวนามาแล้ว ก็ใช้อย่างไหนคล่องใช้อย่างนั้นไม่ต้องเปลี่ยน ที่ไม่เคยมาเลยใช้คำภาวนาพุทโธหายใจเข้าแล้วพุทโธใจออกแล้วพุทโธ ตอนนี้ไปคุณอาจินบวงสรวงและชุมนุมเทวดานะ แต่ผมจะให้ศีล